JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูดาและครูทิพย์ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูดาและคุณครูทิพย์นะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ มาให้นักเรียนได้ร่วมสนุกกันนะคะ ร่วมทำกันนะคะ ในช่วงปิดนะคะ ที่เราต้องมาเรียนออนไลน์กันค่ะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า Read for the Blind เป็นกิจกรรมนะคะที่จะให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ ในการนะคะมาอ่านหนังสือค่ะ ให้กับพี่ๆนะคะ คนตาบอดได้ฟังค่ะ
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เรามีวิธีการเข้าแอป แนะนำมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ
พร้อมกันหรือยังคะ เราไปดูวิธีการเข้าระบบกันค่ะ
ไปกันค่ะ
แอปพลิเคชัน Read for the Blind เป็นแอปพลิเคชันสำหรับอาสา เพื่อให้เข้ามาทำหนังสือหรือบทความเสียงให้กับคนตาบอด และคนตาบอดสามารถเข้ามาฟังหนังสือเสียงได้ทันที ง่ายๆ บนสมาร์ทโฟน 3 ขั้นตอนง่ายๆในการใช้งาน 1. ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและล็อกอิน 2. สร้างหนังสือเสียงและบทความเสียง 3. อัดเสียงหรือบันทึกเสียงของเรา เริ่มการใช้งานโดย ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ Read for the Blind จาก Google Play หรือ App Store ต่อไปเรามาดูวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันนะคะ ให้เราไปที่ App Store จากนั้นกดค้นหา Read for the Blind จากนั้นนะคะหน้าจอเราจะปรากฏเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรากดไปที่แอปพลิเคชัน Read for the Blind ค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์ RFB นะคะ จากนั้นกดดาวน์โหลดค่ะ หน้าจอจะปรากฏเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรากดไปที่ฉันเป็นอาสาสมัครค่ะ ถ้าเราเป็นผู้ใช้ใหม่นะคะ ให้เรากดลงทะเบียนค่ะ หรือจะเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ เมื่อเราโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาที่ช่องสร้างหนังสือใหม่นะคะ จากนั้นกดไปที่สแกน ISBN นะคะ แล้วก็ไปตรงบาร์โค้ดหนังสือที่เราจะอ่านนะคะ จากนั้นนะคะ รายละเอียดของหนังสือที่เราจะอ่านนะคะ จะขึ้นมาที่หน้าจอโทรศัพท์ของเรานะคะ เสร็จแล้วให้เรากดสร้างหนังสือค่ะ ให้เราเลือกหมวดหมู่นะคะ อันนี้จะเลือกเป็นหนังสือสำหรับเยาวชนนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดสร้างหนังสืออีกหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วหน้าจอเราจะปรากฏแบบนี้นะคะ ให้เรากดไปที่การบันทึกเสียงค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มบันทึกเสียงนะคะ กด1ครั้งเพื่อบันทึกเสียงค่ะ หากเราต้องการหยุดนะคะ ให้เรากดปุ่มอีกหนึ่งครั้งค่ะ และถ้าเราต้องการฟังเสียงที่เราอัดอยู่นะคะ ให้เรากดที่เครื่องมือเล่นค่ะ ถ้าเราต้องการอัดต่อนะคะ ให้เรากดปุ่มเดิมได้เลยค่ะ แอปพลิเคชันจะทำการอัดเสียงต่อจากตอนแรกที่เราอัดไว้นะคะ ถ้าเสร็จแล้วให้เรากดคำว่าเสร็จสิ้นและส่งค่ะ กดตกลงค่ะ นี่นะคะ ระบบก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะว่าสารบัญหน้าแรกนะคะ เราได้ทำการอ่านไว้แล้ว แล้วก็ได้บันทึกเสียงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ
ค่ะครูดาค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการดูตัวอย่างการเข้าแอปพลิเคชันนะคะ วันนี้ครูทิพย์และครูดาก็มีตัวอย่างคลิปวิดีโอของเพื่อนๆมาให้ดูกันนะคะ
นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
ชาวหมู่บ้านลิตเติ้ลแฮงเกิลตันยังคงเรียกบ้านหลังนี้ว่าบ้านริดเดิล แม้ว่าครอบครัวริดเดิลจะไม่ได้อยู่ที่นี่มาเป็นเวลาหลายปีแล้วก็ตาม บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาเหนือหมู่บ้าน หน้าต่างบางบานมีไม้กระดานตีปิดตายกับเบื้องหลังคาหลายแผ่นแตกหัก ในขณะที่เถาไอวี่เลื้อยปกคลุมด้านหน้าอย่างสำราญใจ ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นคฤหาสน์หลังงาม และอาจจัดเป็นสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุด และโอ่อ่าที่สุดในรัศมีหลายกิโลเมตรได้อย่างไม่ยากนัก หากแต่วันนี้บ้านลิดเดิลอับชื้น เก่าโทรม และไร้ผู้อยู่อาศัย
นั่นเป็นเรื่องที่ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านยังคงชอบหยิบยกขึ้นมาพูดถึงให้เวลา
นี่ไง ทิโมธี เธอบอกพวกเธอเห็นไหมว่ามันวิเศษที่สุด ในแง่ที่เป็นสุนัข ทิโมธีไม่ได้ดูวิเศษตรงไหนเลย
วันหยุดหน้าร้อนสิ้นสุดลงเร็วเกินไปสำหรับแฮร์รี่ ที่จริงเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะกลับไปโรงเรียนฮอกวอตส์ตั้งแต่1 เดือนที่บ้านโพรงกระต่าย เป็นช่วงเวลาที่เขามีความสุขมากที่สุดในชีวิต ทุกครั้งที่แฮร์รี่นึกถึงพวกเดอร์สลีย์และการต้อนรับที่เขาจะได้รับเมื่อ
ผู้ปกครองสามารถให้คำแนะนำอธิบายเพิ่มเติมให้กับเด็กๆได้ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับตัวอย่างนะคะ พี่ๆของเราเห็นไหมคะได้มาอ่านหนังสือให้กับคนตาบอดได้ฟังกันแล้วนะคะ นักเรียนนะคะก็สามารถทำกิจกรรมนี้นะคะ ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะ สามารถเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ
ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะเด็กๆครูทิพย์ก็ขอเชิญชวนเด็กๆร่วมกิจกรรมการอ่านกันเยอะๆนะคะ
อย่าลืมนะคะ เป็นนักเรียนโรงเรียนจันทศิริวิทยา อัตลักษณ์ของเราคืออะไรคะ รักเรียนรู้รักทำดีรักธรรมชาติค่ะ
รักเรียนรู้รักทำดี รักธรรมชาติ
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็เรียนรู้ได้ตลอดเวลาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูดาและคุณครูทิพย์ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย